สวัสดีครับพบกับผม bomzaghi4 นะครับในคลิปนี้เราต่อเนื่องมาจากคลิปก่อนหน้านี้นะฮะซึ่งเก๋าเหนียนซิตี้ของผมเนี่ยยังขาดอีกหนึ่งแต้มนะครับเพื่อจะรับของรางวัลไปเปิดไปลุ้นเปิดบอลดำนะครับเป็นโอกาสลุ้นเปิดบอลดำหนึ่งลูกนะครับผมซึ่งในครั้งนี้ในแมตช์นี้นะฮะผมจะเจอกับสโมสรพาโนนาโตพาโตนาโตนะครับสโมสรจากอาร์เจนตินานั่นเองผมก็เลยจัดชุดบอลดำเต็ม steam เลยครับผมประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูนะครับผมก็มีมาร์คอังเดเทอร์สเตเกนนะครับผมเซนเตอร์แบ็กนะครับผมเป็นเวอร์จินฟันไดคู่กับ มิลานสกิเนียนะครับผมส่วนแบ็กซ้ายจะเป็นอเล็กซานเดอร์คอร์ลอฟนะครับแบ็กขวาก็จะเป็นเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับซึ่งมิดฟิลด์ตัวรับก็จะเป็นคาเซมิโร่นะครับมิดฟิลด์ตัวกลางสอง สองตัวนะครับก็จะเป็นดานี่ดานี่ปาเรโฮนะครับผมคู่กับอิบันคารากิติสนะครับผมส่วนปีกด้านซ้ายนะครับผมก็จะเป็นฟิลิปคูตินโญ่นะครับด้านขวาก็จะเป็นเปาโลดิบาร่าแล้วก็ กองหน้าตัวเป้านะครับผมจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองนะครับ โอเคโอกาส วันนี้นะฮะไม่ได้มีกันบ่อยๆนะครับผมผมก็จะเน้นนะฮะเพื่อจะไม่เสียเวลานะครับก็เลยจัดทีมชุดใหญ่ไปเลยนะครับผมอ่ะ มาเริ่มกันที่พาโนนาโต้นะครับผมสโมสรจากอาร์เจนตินานะครับผมเป็นผู้เขี่ยเริ่มบอลการเริ่มบอลก่อนนะครับผมจากบุกจากซ้ายไปขวานะครับมาถึงก็ได้โอกาสทักทายนะครับผมปารานิเก้เปิดเข้าไปบาโวไม่ถึงบอลนะฮะ คาเซมิโร่จะเคลียร์บอลแต่ว่ามันคลุกคลิกอยู่หน้าประตูนะครับผมอิบาเลกิจิตเนี่ยต้องลงมาช่วยกันเลยทีเดียวนะครับ ก็เก็บบอลไว้ได้นะครับผมสำหรับเกาเหงียนซิตี้นะครับก็ต่อบอลมาได้ด้านด้านด้านขวานะครับผมคาเซมิโร่ส่งต่อมาให้คริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ดิบาร่ายกมือขอบอลนะฮะอเล็กซานโดอาร์โนเติมขึ้นมาแต่ว่าดิบาร่าโดนล้วงบอลไปได้นะฮะ ตอนนี้พยายามจะสวนกลับนะครับแต่ว่าฟันไดนี่ดักทางออกนะครับ คูตินโญ่เห็นโรนัลโดว่างครับโรนัลโดพยายามใช้ความเร็วลบยิงแหมแต่ลูกนี้มันเบาไปหน่อยครับผมไม่พ้นมือโบโรตินะฮะ เบอร์โตรี่ครับผมตัวตีครับ <laughs> เบอร์โตรี่ครับผมเปิดสาดยาวขึ้นมา ฟันได้ดักได้ขึ้นได้กันแล้วครับผมมงต่อมาให้คูตินโญ่ ปาเรโฮต่อมาให้โรนัลโดโรนัลโดเบียนเบียดไปได้ครับเอสเตโรโอ้โหแต่ลูกนี้มันโดนปลายมือครับผม มันโดนปลายมือของเบอร์โรเบอร์โตรี่นะฮะ มีทักทายโอกาสไปแล้วสองครั้งนะครับผมสำหรับเกาเหนียนซิตี้แต่ก็ยังไม่เป็นประตูครับผมจากคริสเตียโนโรนัลโดทั้งสองครั้งเลยแต่ว่าลูกนี้ยังได้ลูกเตะมุมนะครับอิบาเลกิจิสนะครับ เปิดหยอดลงมาตรงนั้นคาซิมิโร่มงลูกนี้โอ้โหโดนปัดไปได้แล้วก็เคลียร์ออกมา โคลลอฟเติมขึ้นมาครับ อ๋อพยายามจะเปิดไปด้านข้างแต่ว่าโดนดักไปแล้วครับผมตอนนี้ กองหลังของทางเกาเนียนซิตี้เนี่ยจะลงมาทันหรือเปล่านะครับ ทางพาโตนะกำลังจะโต้กลับนะครับแต่ว่าขึ้นมาไม่ทันจริงๆต้องต้องพยายามอ้าวโดนชิปลูกนี้วันทูครับ เปิดลงมาด้านกลางชิปลงไปให้อาลอสอาวาลอส ลากิติสตอนนี้บอลอยู่ที่ลากิติสครับแล้วก็จะเป็นทางที่เกาเนียนซิตี้โตกลับบ้างนะครับดิบาร่าจะได้บอลไหมไม่ถึงครับผม คาบารอส จิโรมิโน ฟอนไดดักได้ขึ้นแล้วครับผมโอ้โหตัวนี้เนี่ยคือเก๋าเกมมากๆนะครับดักทางออกได้หมดเลย เจมโนทำชิงครับ เบอร์โตโลเมเบอร์โตโลเมฉีกมาด้านขวา แต่ไม่ผ่านสกีเนียครับ โคลาลอฟตัดบอลมาได้แล้วก็ต่อมาให้กับคูตินโญ่ คูตินโญ่ไปตั้งที่ปาริโฮใหม่อีกครั้งนึงนะครับ ต่อมาให้ไปลาคิติส โรนโดดิบาร่าว่างครับอเล็กซานโดต่อขึ้นมา ดิบาร่าหยอดตักมาให้โรนัลโดแต่ว่าไม่ผ่านเซนเตอร์แบ็กของทาง พาโตนาโต้นะครับ คาราบาจาร์ อุ้ยออกเสียงไม่ถูกครับท่านผู้ชม <laughs> อาวาลอส ไม่ถึงครับผมสกิเนียดักทางไว้ได้แล้วก็ส่งกลับมาให้กับเทอร์สติเกนนะครับ ขึ้นบอลมาด้านซ้ายครั้งหนึ่งครับผมอเล็กซานดราคอลลอฟแม่มีมีมีเล่นลูก ไขว้นิดนึงนะฮะฟิลิปคูตินโญ่ ดานิเอลเปเรโฮ คาซิมิโร่ต่อมาให้ลากิติชลากิติชชิปมาให้กับทางดิบาร่าด้านขวาครับ มาแล้วครับมาทางริมเส้นดิบาร่ามองเพื่อนในโรนัลโดโอ้ลูกนี้จักรยานอากาศมอเตอร์ไซค์อากาศแล้วก็รถยนต์อากาศเป็นประตูขึ้นนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมจากคริสเตียโนโรนัลโดครับผมโอ้โหลูกนี้สุดสวยจริงๆนะฮะจากลูกเปิดของสุดหล่อเปาโลดิบาร่านะครับผมตักมาให้กับคริสเตียโนโรนัลโดจักรยานอากาศลูกนี้เสยคานคือผู้รักษาประตูของ ทางพาโตนาโต้นี่คือยืนมองเลยฮะไม่ทันไม่ต้องยกมือไม่ต้องอะไรเลยครับผม เบอร์โตลี่บอกว่ามึงยิงอย่างนี้มึงเอาประตูไปเลยครับเนี่ยฮะไม่ต้องยกมือเลยครับคริสเตียโนโรนัลโดครับผมเป็นฮีโร่ยิงให้ทางเก๋าเงียนซิตี้ออกขึ้นนำพาโตนาโต้ไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ในนาทีที่สี่สิบสองเท่านั้นเอง แล้วก็ตอนนี้ก็หมดเวลาครึ่งแรกครับผมเป็นทางเก๋าเนียนซิตี้นะฮะออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากลูก ยิงสุดสวยจักรยานอากาศของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสถิติกันนิดนึงนะฮะ เนี่ยครับเป็นนาทีที่สี่สิบสี่ครับผมคริสเตียโนโรนัลโดนะครับทำประตูขึ้นนำไปแล้วให้กับเกาเนียนซิตี้ในแมตช์นี้นะฮะทางเกาเนียนซิตี้เนี่ยต้องการแค่หนึ่งประตูเออหนึ่งแต้มเท่านั้นครับผมก็จะได้รางวัลเข้ารอบนะครับ เรามาดูครึ่งหลังกันต่อครับผมทางนี้เกาเนียนซิตี้นะครับบุกจากซ้ายไปขวาบ้างนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเล่นได้ง่ายขึ้นนะฮะเล่นได้สบายใจขึ้นนะครับสำหรับ พลพรรคของเกาเนียนซิตี้ก็พยายามต่อบอลกันไปมาครับมิเลนสกิเนีย เทนเล็กซ์เลอร์อาโน คาซิมิโรลากิติสต่อมาให้กับดิบาร่าดิบาร่าจะเปิดให้กับโรนัลโดแต่ว่าไม่ผ่านนะฮะ คาราบาวาล อาวาลอส อาวาลอสมองเพื่อนนะครับ ชิปเข้าไปลูกนี้ไม่ถึงนะฮะไม่ผ่านสกีเนียครับ ฟันไดค์ โคลาลอฟ ไรโฮ ลากิติสต่อมาให้ครับคริสเตียโนโรนัลโดถงเงินดิบาร่าวิ่งทำทางมาแล้วแต่ว่าไม่ให้ครับปาเลโฮตักมาให้กับคูตินโญ่โอ้โหพูดผิดครับผม พูดผิดครับเมื่อกี้นึกว่าเป็นทางดิบาร่าแต่เป็นคูตินโญ่นะ โคลอฟครับทุ่มมาให้ บอลอยู่ที่ลากิติส คูตินโญ่มองโรนัลโดด้านในมอนโดชี้แล้วโอ้โหคูตินโญ่ไม่ผ่านครับโอ้โหไม่ไม่ผ่านทางด้านแบ็คขวาของทางเอ่อพาโตนาโต้นะครับจะเป็นอูริมาอูริบารีนะฮะ ยังได้อีกครั้งหนึ่งนะครับคูตินโญ่ โคลาลอฟต่อมาให้กับดานิเอลปาเลโฮ เปิดไปก็ติดทางด้านของเอ่ออูริบารีนะฮะก็ไปลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งนะครับ อิบาลากิติสตอนนี้ มานั่งสำรองของทางปาโตนาโตมีการขยับแล้วนะฮะ บาโวหวด ซัดขึ้นมาอเล็กซานโดยังโดยังตักได้อยู่ครับ ตอนนี้บุกอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับเกาเหงียนซิตี้นะฮะพยายามจะ ทำประตูขึ้นนำอีกลูกหนึ่งนะครับแต่ได้ไหมโรนโดไม่ถึงโรนโดฮะอเล็กซานโดโนตัดตัดได้แล้วครับ คาเซมิโร่นี่คือเรียกว่า เอ่อสิบเอ็ดตัวจริงของทางเกาเหงียนซิตี้เนี่ยขรึงตึงทั้งกองกลางกองหน้าได้อย่างดีทีเดียวนะฮะตัดตัดบอลได้ตลอดเวลาแต่ว่าลูกนี้ครับเอสกาดานี่หลุดมาแล้วครับเอสกาดานี่เอสกาดานี่ยิงลูกนี้โอ้โหแต่ว่ามันหลุดกรอบออกไป เรียกได้ว่านิดเดียวทีเดียวนะฮะเทอร์สเกนบอกว่ามึงบุกกันเพลินเลยไม่ลงกันมาเลยใช่ไหมวะ มึงบุกเพลินเลยใช่ไหมนี่ครับโอ้โหลูกนี้เข้าพวดครับสกิเนีย เสียดายกันไปเลยครับผมเอสบานี่ เอสคาดานี่ครับเป็นศูนย์หน้าความหวังครับของทางพาโตนาโต้นะฮะ ก็ยังนำอยู่นะครับนาทีที่เจ็ดสิบแล้วนะครับสำหรับเกาเนียนซิตี้นะครับเทอร์สเตเกนก็หวดยาวขึ้นมาครับ โรนโดดักได้ครับแต่ว่าส่งไม่ดีครับโดนดักไปแล้วครับตอนนี้ก็จะเป็นโอกาสของทางพาโตนาโต้นะฮะ เอาชิงวันทูครับบาโวบาโวต่อมาให้เลดิสมาเอสเรนี่บาโวหวดลูกนี้ชนเสาบาโวขึ้นมาซ้ำโอ้โหลูกนี้ คือมีกักกันครับระหว่างทางเวอร์จินฟันไดครับมิลันสกิเนียฮะ มีกักกันว่าใครจะเข้าบอลดีครับก็เลยเสร็จบาโวเลยครับลูกนี้เป็นลูกตีไข่แตกแล้วก็ทำประตูตีเสมอให้กับทางพาโตนาโต้นะครับ เนี่ยฮะมีกักกันนิดนึงนะครับ คือมันเกี่ยวบอลหนีไปนิดเดียวครับลูกจังหวะดูดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่มีชิ่งวันทูแล้วก็เดี๋ยวนี้ชนเสาไปแล้วนะครับมีติด สกิเนียมีคือคือเข้าถึงบอลแล้วนะครับแต่ว่าสกัดบอลไม่ได้ตอนนี้เหลืออีกสิบห้านาทีสุดท้ายนะครับทั้งสองทีมก็ได้กันไปคนละหนึ่งลูกนะครับตอนนี้ ผู้เล่นสำรองลงมาอีกแล้วครับผมสำหรับพาโตนาโต้นี่คือกะจะเอาสามแต้มให้ได้นะครับในขณะที่เกาเหนียนซิตี้เนี่ยขอต้องการแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นนะครับผมก็จะผ่านเข้ารอบตัดตัวนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ครับผ่านไปได้รับรางวัลนะครับบอลอยู่ที่โรนลโดโอ้โหโรนลโดคือเหมือน ไม่ค่อยมีใครมาเข้าช่วยนะครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้เอสรานี่ตัดต่อมาให้ไหลมาให้ครับ อาพาโรสอาพาลาส อาพาลาซาอาพาลาซาโอ้โหกว่าผมจะอ่านชื่อได้นี่คือบอลไปไหนแต่ไหนแล้วครับ <laughs> เอาละฮะมาตั้งต้นกันใหม่ครับห้านาทีสุดท้ายครับเกาเหนียนซิตี้จะทำได้หรือเปล่านะครับขอแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นก็เลยไม่รีบครับมีการต่อบอลไปมาชิ่งไปมาครับเพราะตัวนี้เนี่ยนักเตะหลายคนอ้าว เหมือนจะมีเรื่องครับท่านผู้ชม โดนใบเหลืองไปแล้วครับ ผู้เล่นของทางปาโตนาโตไปสไลด์กับฟิลิปคูตินโญ่ครับ เหมือนคูตินโญ่จะ เล่นลูก อ้าว ซีดาน turn ใช่ไหมท่านี้ครับหมุนไขว้หลบหนึ่งทีนะครับใช้ซีดาน turn แล้วก็เอ่อเหมือนทางอารมณ์ร้อนนะฮะ <laughs> ลาเดสมานะครับโดนใบเหลืองไปแล้วนะฮะตอนนี้เหลือช่วงไม่กี่นาทีสุดท้ายครับผมโคโลลอฟต่อมาให้คูตินโญ่ ได้ไปเลยโฮ โคโลลอฟเติมขึ้นมานะครับโคโลลอฟจะตักขึ้นมาไหมได้ไหมโคโลลอฟดิบาร่า ลูกนี้ เกือบถึงดิบาร่าครับคาเซมิโร่ยิงไกลโอ้โหมีมี มีฉลับนิดนึงครับยังเป็นลูกเตะมุมของเกาเนียนซิตี้ครับ ดูลูกนี้ครับเคลียร์ออกไปแล้วไปเข้าทางแบบคาเซมิโร่ก็หวดไกลเลยครับแหมมี ติดนักแข้งของทางเซนเตอร์แบ็กของทาง พาโตนาโต้นิดเดียวเท่านั้นเอง อ่านะฮะบาลาคิติสเตะมุมเข้าไปแต่ว่า ดิบาร่าวิ่งเข้ามาแล้วบอกว่าเออกูกูขอเองขอเองได้ไหมลูกนี้ เท้าซ้ายของดิบาร่าครับจะปั่นไป ดิบาร่าโยนเข้าไปโรนัลโดเล็งแล้วครับแหมไม่ถึงฮะ แต่ว่ายังไม่หมดเวลาครับผู้รักษาประตูเอาโยนเข้าไปคูตินโญ่มงไม่ถึงเอาดิบาร่าโอ้จะจ่อเอาเฮ้ยดิบาร่าตอกส้นใช่ไหมท่านผู้ชมเห็นเมื่อกี้ เห็นเหมือนที่ผมเห็นหรือเปล่าครับท่านผู้ชมดิบาร่าอยู่หน้าประตูแค่ เอ่อสองนิ้วเท่านั้นแต่ว่า ใช้โอกาสนี้ในการบอกว่าเออขอหนึ่งแต้มเท่านั้นก็เลยตอกส้นกลับไปให้ทางคูตินโญ่ ขำมากๆท่านผู้ชมคือผมอยากเห็นจังหวะเมื่อสักครู่มากเลยจังหวะเมื่อสุดท้ายเมื่อสักครู่เนี่ย ดิบาร่าสุดหล่อดิบาร่าของเราคือทำทำทำฮานาทีสุดท้ายท่านผู้ชมเดี๋ยวขอกดดู เนี่ยฮะสถิติอีกนึงนะ นะครับคริสเตียโนโรนัลโดทำประตูที่ที่สี่แล้วครับแล้วก็โดนทาง บาโวเนาะทำตีไข่แตกเป็นประตูตีเสมอได้นะครับเดี๋ยวผมขอกดดูไฮไลท์นิดนึงนะว่ามี จังหวะเมื่อสักครู่ของทางเปาโลดิบาร่าหรือเปล่านะฮะในจังหวะสุดท้ายที่ เหมือน ลูกอีกได้เขาได้บอลแค่อีกสองนิ้ว แล้วก็ไม่มีใครขวางด้วยท่านผู้ชม แต่ว่าเหมือนเขาทำเอ่อทำท่าจะ บอกว่าเฮ้ยเอาหนึ่งแต้มก็พอสงสารเขาเอาหนึ่งแต้มก็พอเนาะก็เลยตอกส้นกลับมา ให้กองหลังของทางปาโตนาโต้นะฮะแล้วก็ซัดไปโดนใบหน้าของทางเอ่อถ้าผมจำไม่ผิดนะก็จะเป็นทางฟิลิปคูตินโญ่เต็มๆเลยท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมขึ้นไฮไลท์ให้อีกทีหนึ่งนะ ในจังหวะเมื่อสักครู่นี้นะครับมันเป็นจังหวะที่สุดฮามากๆเลย ดูเหมือนว่าทางเกมเนี่ยจะไม่มองว่าจังหวะที่ผมเล่าเนี่ยมันไม่ใช่ไฮไลท์นะก็เลยไม่มีจังหวะนั้นอีกครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวผม เซฟภาพตรงนั้นมาให้ดูอีกทีหนึ่งในช่วงคลิปนะครับท่านผู้ชมขำๆนะฮะ ก็ตามเป้าหมายครับได้ไปหนึ่งแต้มนะครับผมสำหรับเกาเนียนซิตี้ของผมนะครับก็ถือว่าคุ้มค่ากับอันบอลดำลงนะฮะเพื่อจะได้หนึ่งแต้มตรงนี้นะครับกลับไปแล้วก็รับของรางวัล เป็นโอกาสนะครับในการลุ้นเปิดบอลดำนะครับผมใน แพ็คปัจจุบันนะครับผมเดี๋ยวเราไป เปิดกันเลยแล้วกันนะฮะเผื่อจะได้ตัวดีๆในคลิปนี้นะครับผมคืออัด สดๆภาคสดๆไปเลยนะฮะ คือเวลาเราเล่นเข้าไปแล้วเนี่ยครับผม pattern บอลเนี่ย เอ่อมันก็จะเปลี่ยนไปนะมันก็จะไม่เปลี่ยนไปเราจะใช้สูตรค่อนข้างยากถ้าเกิดเราไม่ออกเกมก่อนนะครับเพราะฉะนั้น ผมขอใช้ดวงเลยแล้วกันนะครับผมรอบนี้ไม่มีสูตรอะไรเลยนะฮะ สูตรสูตรอะไรดีของเราไม่มีสูตรอะไรครับสูตรตามใจผมครับ สูตรตอนนี้ผมง่วงเนาะสูตรนับแกะแล้วกันครับแกะตัวที่หนึ่งแกะตัวที่สองแกะตัวที่สามแกะตัวที่สี่แกะตัวที่ห้าแกะตัวที่หกแกะตัวที่เจ็ดแกะตัวที่แปดนั่นครับ แกะตัวที่แปดมาแล้ว Go Ball อ่ะเดี๋ยวผมขอดู ช็อตเมื่อสักครู่อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวปรับ speed ลงเหลือช้าๆนิดนึงนะครับดิบาร่าเนี่ยโยนมาจากลูกเตะมุมแล้วก็โรนัลโดเนี่ยหม่งว่าวนะฮะแล้วก็ทาง ดานี่ปาเรโฮเนี่ยไปเก็บบอลไว้ได้ผู้รักษาเอ่อผู้ตัดสินเนี่ยยังไม่เป่าหมดเวลานะ อ่าถือว่ายังเป็นโอกาสลุ้นอยู่ก็เลยให้เล่นต่อนะครับลูกนี้โยนเข้าไปเนี่ยคูตินโญ่หม่งไม่ถึงนะครับดิบาร่าเนี่ยไปตักบอลไม่ได้แล้วก็ดูฮะท่านผู้ชม อีกแค่ไม่กี่นิ้วเท่านั้นนะครับเขาได้บอลแล้วอ้าว เขาได้บอลแล้วเขาตอกส้นนะฮะแล้วก็ทางกองหลังของ ทางพาโลนาโต้เนี่ยตักดักบอลได้แล้วก็หวดไปโดนหน้าฟิลิปคูตินโญ่นี่มันฮาจริงๆครับท่านผู้ชมฉากนี้ <laughs> โอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชมใครที่ ชอบก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันต่อไปนะครับสวัสดีครับ